สวัสดีค่ะ อร่อยแบบง่ายๆ บายอร่อยจริงเว้ย ใครที่กำลังมองหาอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพหลัก หลังจากคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้ว ไม่มีข้าวที่ยังติดกันเป็นก้อน นำมาเทใส่กระติกที่รองด้วยผ้าขาวบางเพื่อเก็บความร้อน เพราะว่าถ้าหากข้าวเย็นเนี่ยจะกดแผ่นยาก ข้าวอุ่นๆ หรือว่าข้าวที่ยังร้อนอยู่จะกดแผ่นได้ง่ายกว่า ส่วนพิมพ์กดข้าวอาจจะใช้เป็นฝากระปุกหรือท่อ PVC ตัดเป็นวงเลือกขนาดตามใจชอบได้เลย แบ่งข้าวออกมากดแผ่นทีละน้อย ใส่ถุงมือพลาสติกแบบถุงมือที่ใช้ย้อมผมตอนกดข้าวจะไม่เหนียวติดมือเลยค่ะ กดง่ายโดยไม่ต้องแตะน้ำเลย สิ่งสำคัญที่สุดในการทำข้าวแต๋นว่าเวลาทอดออกมาแล้วเนี่ยแผ่นข้าวจะสวยไหม นั่นก็คือการลงน้ำหนักมือในการกดข้าว ถ้าเรากดเบาไปเวลาทอดข้าวก็จะแตกออกเป็นเม็ดใครเม็ดมันไม่เป็นแผ่นเลย หรือถ้าเรากดหนักไปกดแรงไปข้าวแน่น เวลาทอดมันก็จะไม่พองไม่ฟู ข้าวจะเป็นแบบแข็งๆด้านๆกินไม่อร่อยเลย ตอนเริ่มหัดทำก็ดีบ้างเสียบ้าง แต่พอทำสัก 2-3 รอบก็เริ่มที่จะเป็นแผ่นสวย ข้าวไม่แตกแล้วก็ไม่แน่น ทอดออกมาแล้วสวย ง่ายๆสำหรับมือใหม่หัดทำนะ คือทำแผ่นข้าวให้บาง กดแน่น ทอดยังไงก็ฟู แล้วก็ไม่แตกเป็นเม็ดไข่เม็ดมันด้วย เสร็จแล้วนำไปตากแดด ถ้าแดดจัดนะ 2 แดดก็แห้งพอที่จะทอดได้แล้วค่ะ ต้องตากให้แห้งจริงๆนะ ถ้าไม่แห้งนี่คือเอาไปทอดคือเสียข้าวเลย ข้าวจะแข็งด้าน ไม่ฟู ไม่พอง ไม่กรอบ แล้วก็ไม่อร่อยเลย อันนี้คือแผ่นที่ทำเมื่อวานแห้งพอที่จะทอดได้แล้วค่ะ ข้อดีของการตากข้าวในโรงเรือนก็คืออุณหภูมิข้างในโรงเรือนเนี่ยจะสูงกว่าข้างนอก แล้วก็อีกอย่างก็คือสะอาดไม่มีฝุ่นควันแล้วก็แมลงรบกวน วิธีเก็บรักษาแผ่นข้าวที่แห้งสนิทดีแล้วคือเก็บใส่กล่องพลาสติกมีฝาปิด เพื่อป้องกันไม่ให้แมลงหนูไปกัดแทะแผ่นข้าวเรา แล้วก็เพื่อให้แผ่นข้าวเราสะอาดพร้อมใช้ ก่อนทอดเราก็แค่เอามาผึ่งแดดให้แห้งอีกสักนิดนึงสักครึ่งวันแล้วก็เอาไปทอด เวลาทอดทอดในน้ำมันที่ร้อนจัด ร้อนจัดนะ ไฟแรง ค่อยๆใช้กระชอนกดให้แผ่นข้าวจมน้ำมัน แผ่นข้าวก็จะพองแล้วก็ฟู พอแผ่นข้าวเหลืองได้ที่ก็คือตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมันแล้วก็ให้เย็นสนิท พอแผ่นข้าวเย็นสนิทดีแล้วก็นำมาโรยหน้าด้วยน้ำตาลอ้อย หรือจะใช้น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลชนิดอื่นก็ได้แล้วแต่ชอบ แต่ว่าของที่เราทำเนี่ยเราใช้น้ำตาลอ้อย เอามาจากจังหวัดสุโขทัยเนาะ เพราะว่าเราเป็นคนสุโขทัย เราก็เอาน้ำตาลเนี่ยมาจากบ้าน เวลาเรากลับบ้านเราก็จะบรรทุกน้ำตาลตัวนี้มาเยอะๆเลย เอาไว้ใช้ทำข้าวแต๋นโดยเฉพาะ น้ำตาลอ้อยตามท้องตลาดทั่วไปก็มีขายนะ ของมิตรผล รู้สึกจะมีเป็นน้ำตาลอ้อยผสมน้ำตาลมะพร้าวด้วย อันนั้นก็ง่ายแล้วก็สะดวกดี สามารถนำมาใช้ได้เหมือนกัน วิธีการทำน้ำตาลโรยหน้าข้าวแต๋นก็ไม่ยาก เพียงแค่เอาภาชนะตั้งไฟอ่อน นำน้ำตาลเทใส่ลงไป เติมน้ำลงไปเล็กน้อย คนให้เข้ากัน น้ำตาลเนี่ยเราจะใช้เป็นน้ำตาลอ้อยหรือน้ำตาลมะพร้าวก็ได้นะ แล้วแต่สะดวก แล้วแต่ว่าใครจะมีแบบไหน หลังจากโรยน้ำตาลเสร็จเรียบร้อยแล้วรอให้เย็น แล้วก็นำมาแพ็คใส่ถุงเตรียมออกขาย ส่วนตลาดที่จะขายก็จะเป็นส่งตามร้านขายของชำ ตลาดนัด หรือวางขายหน้าบ้านก็สามารถขายได้เลย หรือจะขายออนไลน์ก็ได้นะ ของเราเราก็ขายออนไลน์ด้วยนะ ที่ทำวันนี้คือทำส่งในกลุ่ม Delivery เมืองเลย ก็คือรับออเดอร์จากในกลุ่มจากในเฟซอะเนาะ แล้วเราก็ทำส่งเขา
ส่วนราคาขายก็คิดจากต้นทุนวัตถุดิบบวกต้นทุนแฝง พวกค่าแก๊ส ค่าไฟ ค่าน้ำ แต่บอกเลยได้กำไรคุ้มอยู่นะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ